สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ วันนี้ทางช่องเลาะหาหม่องม่วนนะครับพาพี่พาน้อง มาเบิ่ง พื้นที่หลังบ้านเนาะครับพี่น้อง นะครับ ที่ คุณพ่อแอนนะครับเพิ่นได้เลี้ยง สัตว์เลี้ยงนะครับบ่ว่าสิเป็น ไก่เป็นเป็ดเนาะครับพี่น้อง นะครับ ไก่ตีไก่ชนก็มีครับพี่น้อง นั่นครับ พ่อแอนเจ้าของ พื้นที่นะครับเจ้าของเลี้ยงสัตว์นะครับพี่น้อง <laughs> ฟังทางพุ่นก็สิเป็น สระนะครับ ฟังภาคไปพุ่นสิเป็นหนองสระเลี้ยงปลานะครับ ปลาก็หลากหลายชนิดนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อ <laughs> นี่ครับผู้ เพิ่นเลี้ยงครับเจ้าของฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ก็ได้ทราบข้อมูลนำเพิ่นเป็นบางส่วนแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็ บ่ค่อย ถนัดออกสื่อเนาะครับพี่น้อง นี่ครับส่วนมากฟังทั้งนี้นะครับสิสิเป็นไก่ชนครับพี่น้องไก่ตีนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ไก่ตี นะครับ ไก่ตีหลายเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ไก่เก่งครับไก่ตี <laughs> ครับพี่น้องก็เป็น พื้นที่หลังบ้านนะครับของ คุณพ่อแอนนะครับเพิ่นก็ได้เลี้ยง สัตว์เนาะครับพี่น้องสัตว์พื้นบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเป็ดเป็นไก่จังซี่เนาะครับพี่น้องไก่ ตีไก่ชนก็มีนะครับอันนี้ก็ เป็นเป็ดนะครับพี่น้องเป็ดกำลังสิ กินอาหารนะครับพี่น้อง นะครับ ก็เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับพื้นที่หลังบ้านของคุณพ่อแอนนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ บ่ถนัดออกสื่อนะครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ว่า กันสิไทยก็ไทยเลยนะครับพี่น้องก็ได้รับทราบข้อมูลความรู้ของเพิ่นมา เนี่ยแหละเนาะครับพี่น้องผมก็สิได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิบรรยายไปตาม ข้อมูลเนาะครับพี่น้องที่ นะครับนี่ก็เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับพี่น้องพุ่นเงินเพิ่นสิอยู่พุ่นเนาะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นพื้นที่หลังบ้านเป็ดไก่หลายครับพี่น้อง ส่วนฝากฟังทั้งนี้นะครับพี่น้อง ฝากฟังทั้งนี้ นี่ครับสิเป็นหนองสาครับพี่น้องหนองสา หนองสา เลี้ยงปลาเนาะครับพี่น้องปลากะ หลากหลายชนิดเนาะครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็น ปลาตะเพียนปลานิลนะครับปลาจาระเม็ดปลาขะโห้ ปลาดุกเนาะครับเป็นปลานานาชนิดเนาะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องก็ถือว่า คุณพ่อยันเพิ่นก็ ประสบความสำเร็จใน ระดับหนึ่งนะครับพี่น้องสำหรับ พื้นที่หลังบ้านเพิ่นบ่ปล่อยให้ว่างเปล่าเนาะครับพี่น้อง ก็ถือว่า เป็น บุคลากรนะครับ ที่ประสบความสำเร็จ อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ปลานะครับเมื่อถึงเวลาจับนะครับเพิ่นก็สิ เอาอวนลากเนาะครับเพิ่นก็เอาอวนลากขึ้นแล้วเพิ่นก็จะเอาไปขายส่งตลาดเนาะครับพี่น้อง นะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่หลังบ้าน ใช้ประโยชน์ได้อย่างดียิ่งเลยนะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นกระท่อมเพิ่นนะครับโอ้อากาศ ลมเย็นครับพี่น้อง ต้นไผ่นะครับ ฝากฟังนั่นนะครับ ก็สิเป็นคอก ไก่บ่ครับพี่น้องเราไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องฟังทั้งนั้น นี่ครับ ส่วนมากคุณพ่อเราสิ เน้นไก่ตีนะครับพี่น้องไก่ตีไก่ชนนะครับ เป็ดก็หลายครับพี่น้องนะครับเป็ด เป็ดเทพ <laughs> เป็ดเทพนะครับ อากาศ ลมลื่นดีครับพี่น้อง เย็นดีครับ ต้นไผ่ใหญ่ <laughs> เป็นโฮมบักอย่างดีเลยครับพี่น้องนะครับ ขอกฟังทั้งนี้มันอหย่างแน่นอนครับบัดมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็น เป็นไก่เฮือนแหละครับพี่น้องฟังทั้งนี้ก็จะเป็นไก่ของคุณพ่อนะครับ เพิ่นก็กำลังให้อาหารนะครับ ไก่หลายครับพี่น้องนะครับ ก็สิแม่นไก่ชนเพิ่นเนาะครับเนาะไก่ชนไก่ตีเพิ่นล่ะครับ ครับ เป็น ครับ หลายครับพี่น้องนะครับ จะเป็นไก่ไก่ ไก่ตีซะส่วนใหญ่นะครับพี่น้อง ที่คุณพ่อเราเลี้ยงไว้นะครับ นะครับ ตอนนี้ ฝากทั้งนี้สิแม่น สิแม่นหมูป่าครับ หรือว่าบางพื้นที่ก็ เสือนว่าหมูกี้เนาะครับพี่น้อง นะครับ ถือว่าครบ วงจรเนาะครับพี่น้องสำหรับสัตว์พื้นบ้านเฮานะครับ ถือว่าคุณพ่อเลี้ยง ไว้ครบวงจรเนาะครับ นี่ครับฝากฟังทางนี้ก็สิแม่น หมูป่าหมูกี้นะครับ บางพื้นที่เพิ่นก็อาจสิเอิ้นหมูกี้หมูไทกี้หมูดำน้อยไปจังซี่เนาะครับพี่น้องนะครับ ถือว่าคุณพ่อก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่หลังบ้านเนาะครับพี่น้อง นี่ก็เฟืองเอาไว้ทางงัวนะครับงัวเพิ่นก็มีครับให้ว่าครบวงจรครับพี่น้อง มีส่วนส่วนแนวครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเน้นในด้านไก่ตีไก่ชนแหละครับพี่น้อง เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็เป็นคนมักไก่ชนครับส่วนมากสิเน้น ด้านไก่ตีนะไก่ชนครับพี่น้อง นี่หมูกี้ครับพี่น้องหมูกี้หมูป่า นะครับพี่น้อง <laughs> กำลังกินอาหาร นะครับ ครับพี่น้องก็ถือว่าเป็น พื้นที่หลังบ้านสร้างคุณประโยชน์ได้ อย่างดียิ่งเลยครับพี่น้องอย่างดีเลยครับ นะครับก็ ก็ถือว่า คุณพ่อแอนเพิ่นก็ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องในระดับหนึ่งนะครับ คุณพ่อเพิ่นก็บ่ถนัดออกสื่อนะครับพี่น้องเพิ่นก็ อยู่ ผู้เดียวนะครับพี่น้อง นะครับเพิ่นก็ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวนะครับ พื้นที่หลังบ้านนะครับพี่น้องเป็น พื้นที่หลังบ้านครับ พื้นที่ ถือว่าเป็นพื้นที่หลังบ้านที่ สร้าง คุณประโยชน์นะครับพี่น้อง สร้างเม็ดเงินก็ว่าได้นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนมากเพิ่นก็จะเน้นเรื่องไก่ชนนะครับเพิ่นก็เป็น ผู้ที่มัก ไก่ตีนะครับไก่ตีไก่ชนพอสมควรครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้นี่งามงามครับพี่น้องนี่ครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ตัวงามเลยเลยครับพี่น้องไก่เพิ่น ครับ ครับ นะครับ <laughs> ถือว่า ก็ถือว่าครบวงจรนะครับด้านการเลี้ยง สัตว์พื้นบ้านเนาะครับเพราะว่าสิเป็นเป็ดเป็นไก่ นะครับ เป็นเป็ด เป็นไก่ เป็นหมูป่าจังซี่นะครับหมูป่าหมูกี้จังซี่นะครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับห่มไผ่ใหญ่ ห่มบักอย่างดีครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยมาถ่ายคลิปก็ ง่วงนอนแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> ลมเย็นดีครับ ครับ ถือว่าครบวงจรครับพี่น้องฟังทางนี้ก็จะเป็น เป็ดนะครับคอกเป็ดนะครับ ภาคฟังทางนี้ก็จะเป็น หนองสาอีกแล้วนะครับเนาะที่เพิ่น จกนะครับเพิ่นก็จกเกี่ยวไปอ้อมวนในพื้นที่ ของเพิ่นครับพี่น้องเป็นพื้นที่หลังบ้านของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็จกหนองสาไว้นะครับจกหนองสาไว้เกี่ยวอ้อมมาพี่ได้ครับผม นี่หลังบ้านเพิ่นครับนี่ก็เป็นเฮือนเพิ่นนะครับ เริ่มจากนี่แหละครับที่เพิ่นจก หนองสาอ้อมเนาะครับ คุณพ่อว่าความลึก ความลึกของหนองสระนี่ก็ประมาณสี่เมตรนะครับพี่น้อง สี่เมตรน้ำก็อยู่ได้ตลอดปีนะครับพี่น้อง น้ำก็บ่บกง่ายเพราะว่าเพิ่นก็จก ลึกนะครับพี่น้องถึงสี่เมตร กว่าห้าเมตรพุ่นล่ะครับพี่น้อง ปลาอยู่ในหนองสานี่ก็ถือว่า นานาชนิดครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นตะเพียนจระเม็ดปลาใน ปลาขะโห้จังซี่เนาะครับพี่น้อง ปลาดุกนะครับ หลากหลายนะครับนานาชนิดครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง วงจรในการเลี้ยง สัตว์บ้านเฮาเนาะครับ สัตว์ สัตว์เลี้ยงนะครับเพราะว่าสิเป็นไก่นะครับเป็นเป็ดเป็นหมูป่าจังซี่นะครับ นำบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องก็ถือว่าเพิ่น สร้างอาชีพ นะครับสร้าง ความสำเร็จนะครับในจุดหนึ่งนะครับของคุณพ่อแอนนะครับพี่น้อง นะครับก็เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับพื้นที่หลังบ้านของเพิ่นเองนะครับ ก็ สำหรับ พี่น้องนะครับที่รับชมคลิปผมก็ขอให้ พี่น้องทำมาค้าขึ้นร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเด้อ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเลยเด้อครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ